กับผมผู้สมัครสสเบอร์2พรรคภูมิใจไทย ขอโอกาสพ่อแม่พี่น้อง นะครับไปทำงานในสภา ไปออกกฎหมาย ไปทำนโยบายเพื่อพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะนโยบายคนละครึ่งพลัส เฟสที่2นะครับ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในโคราชครับพี่น้องครับ เข้าคูหาวันที่8นะครับขอโอกาสเลือกเบอร์2เป็นสส
วันอาทิตย์สวัสดีครับวันอาทิตย์ไปสีมุมเนอะวันอาทิตย์สีมุมตลาดใหญ่ สีมุมน่ะ
ตลาด
ไปสีมุม
อาทิตย์นี้
ครับวันอาทิตย์
ครับตอนเย็นนี้ครับ
พรุ่งนี้พลกลาง
อ๋อ
พรุ่งนี้พุทธา
พรุ่งนี้พุทธาโอเคขอบคุณมากครับผม ครับ ก็ขอบคุณครับผมก็ จะพูดจะปราศัยแบบนี้ไปตามตลาดไปตามชุมชนนะครับเนาะก็มากราบขอคะแนนเสียงพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวตำบลพุทรา ชาวตำบลศรีมุมคนตรังนะครับมากราบขอคะแนนเสียงพ่อแม่พี่น้อง นะพอเหลือเวลาอีกไม่กี่วัน เราก็จะได้ไปเลือกตั้ง นะครับไปเลือกตั้งเราก็จะได้เลือกสสรอบนี้เลือก3ใบเลยพี่น้องแต่ขออธิบาย2ใบแรกก่อน2ใบแรก ใบที่1นะครับเลือกสสเขตสสเขตก็คือผมผู้สมัครเบอร์2นะครับสสเขตเบอร์2จะเป็นบัตรสีเขียว อีกหนึ่งใบจะเป็นบัตรสีชมพู นะสีชมพูก็ขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องเลือกเบอร์37เรียกว่าเบอร์พรรคเป็นเบอร์บัญชีรายชื่อ นะครับเบอร์บัญชีรายชื่อเบอร์37พรรคภูมิใจไทย นะครับนำโดยท่านอนุทิน ชาญวีรกูลนะครับพรรคภูมิใจไทย นะฮะ ใบแรกครับบัตรสีเขียวขอโอกาสเลือกเบอร์2กับผมผู้สมัครนะครับธนภัทรเบอร์2ใบที่2เลือกพรรคภูมิใจไทยเบอร์37นะครับ อีกหนึ่งใบพี่น้องครับ นะเป็นใบที่เขาจะถามพี่น้อง ว่า รัฐธรรมนูญ สมควรแก้หรือไม่ นะครับก็จะถามพี่น้อง นะบางคนบางท่านก็ยังงงว่าเอ๊ะ รัฐธรรมนูญเนี่ยแก้ดีหรือไม่แก้ดีต่างๆนะแก้ไปทำไมต่างๆนะครับ ผมก็ขออธิบายพอสังเขปในฐานะที่กระผมก็เคยเรียน กฎหมายมหาชนกฎหมายรัฐธรรมนูญ นะครับรัฐธรรมนูญครับพี่น้องครับเป็นกฎหมายสูงสุด นะในประเทศไทยคือเป็นกฎหมายแม่ นะครับกฎหมายแม่คือกฎหมายสูงสุดเลย ที่บังคับใช้ ก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายรัฐธรรมนูญก็เป็นกฎหมายมหาชน นะครับซึ่งเป็นกฎหมายแม่เป็นกฎหมายหลักเลยครับพี่น้องครับ ส่วนกฎหมายลูกมันมีเป็นพันพรบ นะก็จะมีพรบก่อนกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายสูงสุด แล้วก็มีกฎหมายพรบเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ นะลำดับที่สอง ลำดับที่สามครับพี่น้องครับเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดนี่กฎหมาย เขาก็จะถามเราว่าเอ๊ะควรแก้หรือไม่อย่างเงี้ยครับนะหรือไม่ควรแก้พี่น้องก็ลองพินิจพิเคราะห์ดูว่า สมควรแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่ นะครับในการแก้รัฐธรรมนูญ นะครับเช่น มาตราหนึ่ง นะรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่ง ประเทศไทยเป็นอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้ นะอันนี้มาตราหนึ่งนะครับของรัฐธรรมนูญ มาตราหนึ่งนะครับ2560พี่น้องก็ลองดูนะมันจะมี16หมวด นะ16หมวด หมวดหนึ่งว่าด้วยเรื่องดินแดน นะครับหมวดที่สองก็ว่าด้วยเรื่องพระมหากษัตริย์ นะครับหมวดที่สามก็ว่าด้วยสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทย นะครับหมวดที่สี่ นะก็ว่าด้วย หน้าที่ของปวงชนชาวไทย นะครับ หมวดที่ห้านะครับก็คือหน้าที่ของรัฐ หน้าที่ของรัฐก็ออกมาทำนโยบายให้พี่น้องประชาชนเช่นนโยบายด้านสาธารณสุขนโยบายเรื่องการเกษตรนโยบายเรื่องการศึกษา นโยบายเรื่องสังคมนโยบายเรื่องเศรษฐกิจ อันนี้จะอยู่ในหมวดที่5คือ หน้าที่ของรัฐ นะครับหน้าที่ของรัฐ ในหมวดที่6ก็เป็นแนวนโยบายของรัฐ นะครับ
แนว
เรียกว่าแนวนโยบายของรัฐ ก็ออกนโยบายเหมือนพรรคภูมิใจไทยทำนโยบายคนละครึ่ง plus นะครับคนละครึ่ง plus เนี่ยอู้พ่อค้าแม่ขายเนี่ยถูกอกถูกใจอยากไปทำต่อ พอมีคนละครึ่ง plus เนี่ย นะเงินมันหมุนเงินมาสะพัดเลยครับเงินหมุนเวียนในระบบเลย ลดรายจ่ายพ่อค้าแม่ขาย นะถูกใจทั้ง คนมีแอปคนละครึ่ง plus นะลดรายจ่ายของประชาชน แล้วก็เพิ่มรายได้ของร้านค้า ต่างๆและพ่อค้าแม่ขายทุกคนทุกท่าน วันนี้ครับพี่น้องครับกับผมผู้สมัครสสนะครับธนภัทรเบอร์2กราบขอคะแนนเสียงพ่อแม่พี่น้องชาว ตำบลพุทราชาวตำบล พลกรัง ศรีมุม นะครับแล้วก็พี่น้อง อำเภอโนนไทยที่3ตำบลนะพี่น้องกำลัง